แม่ทัพภาคที่ 4 นะคะ พร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมกันเกี่ยวข้าวสืบสานประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิม พลิกนาร้างเป็นนารักษ์ปีที่ 6 ที่ศูนย์การเรียนรู้พระอาจารย์พัฒน์อริยโยนะคะ ในตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวีจังหวัด songkhla ค่ะพลโทสันติสกุลตนาแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมด้วยนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัด และก็นายไพเจนมากสุวรรณนายกการบริหารส่วนจังหวัด songkhla พระครูสุวัฒนาพรรองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าอาวาสวัดนาทวี และก็ชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงนักเรียนนะคะ กว่า 1,000 คนค่ะ ร่วมทำกิจกรรมพลิกฟื้นนาร้างเป็นนารักษ์ปีที่ 6 เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น และสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยภายในงานนะคะก็มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้าวด้วยแกะ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็ยังมีการจัดซุ้มนิทรรศการจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 43 โรงเรียนนาทวีวิทยาคม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ และก็เปิดเวทีให้เยาวชนได้แสดงความสามารถ พร้อมกันนี้แม่ทัพภาคที่ 4 ในฐานะประธานเปิดงานค่ะ ก็ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมการแข่งขัน เก็บข้าวด้วยแกะ และก็มอบอินทผลัมให้กับผู้นำศาสนาอีกด้วย สำหรับโครงการพลิกนาร้างเป็นนารักษ์นะคะ ปีที่ 6 จัดขึ้นโดยพระครูสุวัฒนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าอาวาสวัดนาทวีที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด songkhla อำเภอนาทวี และก็ชาวบ้านตำบลนาหมอศรีตำบลฉาง ผู้นำชุมชน พี่น้องไทยพุทธมุสลิม ร่วมกันพลิกฟื้นผืนนาที่ถูกทิ้งร้างกว่า 15 ปี ให้กลับมาสามารถปลูกข้าวได้อีกครั้ง เพื่อนำผลผลิตที่ได้ สามารถนำไปจำหน่ายเหลือก็ไปบริโภค สร้างรายได้กับเกษตรกร และก็ยังเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยววิถีชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ที่สำคัญกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ทำให้ประชาชนได้เห็นความสำคัญเรื่องของการทำนา และการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สร้างความมั่นคงด้านอาหาร ส่งเสริมให้ประชาชนทั้งไทยพุทธมุสลิมค่ะ มีความรักความสามัคคี และร่วมกันสร้างสันติสุขให้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้